บทที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สวัตถิยังวิหารติ เชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตระโข ภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ ภทันเตติ เตภิกขุภควโตปัจจโสสุง ภควา เอตทะโวจะ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารถายะเอกาท สานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทสะ สุขังสุปฏิสุขังปฏิภุชตินปาปกังสุปินังปสติ มนุษ มนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสะอคิวาวิสังวาสัทธังวากมติตุวตังจิตตัง สมาธิยติมุขวันโนวิปสีทติอสมุลโหกาลังกโรติอุตริงอปติวิชชันโตธัมมโลกูปโคโหติเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุติตายะ ปริจิตายะสุสมารัฐายะอิเมเอกาทสานิสังสาปฏิกังขาอัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัจจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปานาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพภูตาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุคคลาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตาปริ อัตตานังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ อิเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอริยาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอนริยาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเทวาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิ สัตตหาการะหิ โอทิโส ภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิ ทัสสหาการะหิ ทิสาภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะสัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะสัตตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะสัตตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสัตตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะสัตตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะสัตตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะภูตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะภูตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะภูตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะภูตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคคะลาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคคะลาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายปุคลาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายปุคลาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายปุคลาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายปุคลาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายปุคลาเวราพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายปุคลาเวราพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพหิติมายะทิสายปุคลาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายปุคลาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอภยาปัชชาอนีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอภยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอภยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอภยาปัชชาอนีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพหิติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอภยาปัชชาอนีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอภยาปัชชาอนีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพพาปุรติมายะทิสายะอิทิโยเวราอภยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยเวราอภยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพพาอุตรายะทิสายะอิทิโยเวราอภยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพพาทักขินายะ ทิสายะอิทิโยเวราอภยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพพาปุรติมายะอนุทิสายะอิทิโยเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโยเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโยเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะปุริสาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะอริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะอริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะ อนัริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะ อนัริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอนัริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะอนัริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอนัริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนัริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนัริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะอนัริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอนัริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอนัริยาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะเทวาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะ เทวาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายะเทวาอเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายะเทวาอเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะมนุสาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะมนุสาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะมนุสาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะมนุสาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะมนุสาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะวินิปาติกาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปาติกาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะวินิปาติกาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะวินิปาติกาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะวินิปาติกาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปาติกาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุตูติ อิเมหิทัสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสังสตานังปิระนัง วัชเชตวาอปิระนายะอุป คาตัง วัชเชตวาอนุปาคะ อนุปา คาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานัง วัชเชตวาอปริ ยาทา เนนะวิเหสัง วัชเชตวา อวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุ มาวิริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหนตุ มาทุกขิตตาติอิเมหิ อัฏฐหากาเรหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตายติติเจโตสัพพพยาปาทะ ปริยุทธาเนหิ มุจติหิวิมุตติเมตตาจเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาธัมมวิหารภาวนา นิ ทิตา บทที่ สิบเก้า เทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devā sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ